สุดท้ายครับก็ไม่มีใครสามารถขัดขวางการรื้อคดีคุณแตงโมนิดาเพื่อทวงความเป็นธรรมให้ได้ล่าสุดแม้แต่เรื่องของการยื่นขอไต่สวนที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเรื่องประเด็นที่กลุ่มที่จำลองเหตุการณ์คุณแตงโมหล่นน้ำว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลปรากฏศาลท่านไม่ได้สั่งอะไรมาถึงคนอื่นๆที่ไม่ได้คู่ความในคดีเลยโดยทางคดีละเมิดอำนาจศาลเนี่ยนะครับรณรงค์นี่เคยโดนร้องประจำนะเรื่องละเมิดอำนาจศาลเพราะว่าผมให้ความเห็นในสื่อและบางครั้งผมก็เซ็นใบแต่งตั้งเป็นทนายความในคดีผมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเป็นทนายในคดีแล้วออกมาพูดเพราะเวลาไปพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยคู่กรณีนะชอบเอาไปยื่นละเมิดอำนาจศาลเคสนี้ก็เหมือนกันแต่ถ้าเราเนี่ยไม่ใช่เป็นคู่ความในคดีนะครับฟังดีๆนะถ้าเราไม่ได้เป็นคู่ความในคดีการปฏิบัติประพฤติตัวของเราไม่ได้ไปวิจารณ์เรื่องของคำพิพากษาของศาลอันนี้ไม่เรียกว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลศาลท่านยังไม่ได้วางข้อกำหนดการเผยแพร่ข่าวของสื่อมวลชนแต่อย่างใดหลักเกณฑ์ของการละเมิดอำนาจศาลก็คือการกระทำในพื้นที่ศาลในบริเวณศาลนี่คือคำว่าละเมิดอำนาจศาลการจำลองเหตุการณ์ที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยามันคนละพื้นที่กับศาลแล้วกลุ่มที่จำลองเหตุการณ์ก็ไม่ได้เอาผลของการจำลองเหตุการณ์ตัวนั้นมาใช้ในศาลด้วยเอาไปใช้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษที่เขามีคำสั่งให้สืบสวนคดีของคุณแตงโมนิดาเพราะว่าท่านอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยคุณทวีสอดส่องน่าจะมีความเอ๊ะบางอย่างในสำนวนคดีของคุณแตงโมว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่มีความผิดปกติหรืออาจเปลี่ยนคดีไปสู่การฆาตกรรมแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็มีหลักกฎหมายอยู่ผมว่าโดยหลักกฎหมายคนที่ตามข่าวคุณแตงโมมาก็น่าจะฟังจนเบื่อแล้วมั้งว่าหลักกฎหมายคืออะไรผมย้ำอีกรอบก็ได้คดีที่มีการฟ้องศาลไปแล้วถ้าจะมีการแก้ไขคำฟ้องจะต้องไม่มีโทษที่สูงกว่าคำฟ้องฉบับเดิมเดิมฟ้องมาเรื่องของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีโทษสิบปี ปรับ สองแสน ถ้าจะฟ้องเป็นเรื่องของเจตนาเจตนาฆ่าเนี่ยอัตราโทษมันเกินกว่าสิบปีเรื่องของประมาทที่ฟ้องไปเพราะงั้นเนี่ยไม่สามารถแก้ไขคำฟ้องในชั้นพิจารณาก่อนมีคำพิพากษาได้ในกรณีนี้นะในกรณีนี้นะเว้นแต่ว่าจะเจอว่ามีบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คนบนเรือเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตและเป็นเรื่องของเจตนาฆ่าเป็นการปิดบังอำพรางสาเหตุการเสียชีวิตนั่นถึงจะกลายเป็นอีกคดีหนึ่งขึ้นมาเราเนี่ยนะครับจะต้องไปโฟกัสกันตรงที่ว่าที่เราเชื่อกันว่าคุณแตงโมไม่ได้เสียชีวิตในน้ำหรือไม่ได้เสียชีวิตจากการเดินในปัสสาวะท้ายเรือเราต้องมาลุ้นกันว่า ดี เอส ไอ จะสามารถไปลากคอคนที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงได้หรือไม่ถ้ามีดำเนินคดีได้แต่ถ้าไม่มี สังคมไทยก็ต้องยอมรับสภาพว่ามันได้แค่ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นี่คือหลักกฎหมาย โดยทางความเชื่อที่แต่ละคนมีความเชื่อกันมา คุณมีสิทธิ์วิจารณ์ คุณมีสิทธิ์เชื่อได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีคำพิพากษามาแล้ว ก็ต้องน้อมรับ แต่หากจะวิจารณ์ก็ต้องวิจารณ์ด้วยสุจริต สุจริตคือมีเหตุมีผลไม่ใช้อารมณ์ อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องนี้มีความเอ๊ะหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อทางไสยศาสตร์ ที่สายมูทั้งหลายไปสื่อวิญญาณมา ไม่มีสายมูสายไหนเลยที่สื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ มีแต่เป็น จัดฉากการเสียชีวิตทั้งนั้น แต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับ พยานหลักฐานทางกฎหมายมันไปทางหนึ่ง ความเชื่อทางจิตวิญญาณมันไปทางหนึ่ง เมื่อเรามีความขัดแย้งกัน เราก็ต้องเอาศาล ไม่ใช่ศาลพระภูมินะ ศาลสถิตยุติธรรมเป็นที่ตั้ง ว่าจะตัดสินคดีนี้ไปทิศทางไหน อย่างไรก็ตามครับ ไม่น่าเชื่อว่าแม้แต่ ดี เอส ไอ ยังโดนคนขู่ คุณผู้ชม ดี เอส ไอ โดนขู่ครับ หลังจากที่ไปทำคดีคุณแตงโม มีคนก็ขู่ว่าถ้าคุณมาลื้อเนี่ย ถ้าคุณมาลื้อเนี่ย หรือคุณแจ้งข้อหาเนี่ย คุณน่ะจะโดน หนึ่งห้าเจ็ด โอ้โห พูดมากไม่ได้ครับ เป็นความเห็นแย้งของสองหน่วยงาน ซึ่งหน่วยงานไหนผมไม่ขอเอ่ยถึงนะ เขาบอกเลยว่าถ้า ดี เอส ไอ ลื้อออกมานะ แล้วเขาผิดนะ คุณก็จะโดน หนึ่งห้าเจ็ด เหมือนกัน เราก็ไม่ได้ถามต่อหรอกครับ ว่าเขาจะไปดำเนินคดี ดี เอส ไอ หนึ่งห้าเจ็ด เรื่องอะไร เราก็แค่แบบรู้ๆผ่านหูมา ก็เอามาประมวลให้ฟังว่าเฮ้ยได้ยินผ่านหูมาอย่างนี้ แต่เนื้อหาจริงเท็จอย่างไรเนี่ย รอให้เขาสรุปผลงานออกมาก่อน แต่ถ้าเรื่องนี้ไม่มีอะไรจริงๆ ไม่น่าจะมีใครมาขู่ ดี เอส ไอ ใช่ไหมครับ